ครับผมแมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ โอ้โหกินข้าวแต่เช้ามากเลยนะฮะ
กับลิ้นจี่
โอ้นะครับ
ไหนมึงเนี่ย แปด
กินนะฮะ
น่ากินมากค่ะนะอ้าวนะ
น่ากินเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะให้กินค่ะ
อืม
อันนี้ลุงจิมได้มาจากไหนทำไมมันหน้าตาน่ารับประทานมากเลย
อืม อะไรอะไรนะฮะ
เออคำถามดี
เนื้อย่างอ่ะ ปลากระป๋องนะฮะเนื้อ
เนี่ยหน้าตาน่ารับประทานมากนะหมูหมักสมุนไพรย่าง
ใช่นะฮะ อืม
เอามาจากมุกดาหาร
มุกดาหาร แถวนี้ไม่มี
เนื้อย่างอ่ะหมูหมัก
หมูหมักสมุนไพร
หมูหมักสมุนไพรแล้วก็มีปลากระป๋องนะฮะ
เก้าชนิด
กินลูกเดียวก็จะอิ่มแล้ว
มาแม่
อ่า
ค่ะ
มาแม่ครับผู้
ลิ้นจี่นะครับ
เดี๋ยวไม่
อ
ลิ้นจี่
เดี๋ยวไม่พูดกินนะเสียดาย
า อา
ป้า
อานะครับ
เอาไปไป เอามาหลายโพด กินมาพ่อคนละกีบ
นี่นะครับกิน ข้าวแต่เช้านะโอ้โฮน่าทานมากเลยนะครับผม
ไออันนี้แหละกัน
เออแมงมากินไหมลูก
อืม ครับผม
กินให้มันเสร็จไปเลย
อา เจียว <chuckles> เลยครับผม
ไม่มีใครทำกับข้าวมาเลยลูกมา
อา อา นะครับ
ลืมเฟื่องล่ะ
อันนี้ไข่ต้มนะครับ
อร่อยมากนะคะ
อร่อยนะครับอา
นี่กินลูกเดียวก็จะอิ่มละ
อากินข้าวกับลิ้นจี่นะครับป้าคำใสนะครับ
ใส่บาตรแล้ว ข้าว
กินเยอะๆลิ้นจี่น่ะ
ผม อืม อือฮึ
จูจู
เฮ้ย
ลิ้นจี่
บอก
อืม
จีๆๆๆอา
เอฟ ซีขออนุญาตก่อนนะพี่เสือจะกินข้าวหมูทอดเอ้ยหมูย่างที่ลุงจิมเอามาจากมุกดาหารนะฮะ
อา อืม ใช่
มา
หน้าตาดีมากเลย
อาหน้าตาดี
เดี๋ยวแม่ไปเอาติบข้าว มาแม่
อา
เอา
ครับอืม
มากินให้มันเสร็จเลยลูกมา
ก็นี่ไงพอแล้วเนี่ย
ก็ยังเรียกชื่อไม่ถูกเลย
อะฮะ
เดี๋ยวไปเอา
อันนี้ก็
อืมครับ
ติบข้าว
พอแล้ว
ผมอืม
ไอ้ไอ้เนื้อหมูสมุนไพร
นี่นะครับ ดูเมนูอาหาร
หมูหมักสมุนไพร
ว้าวนะครับกับข้าว
มาแม่
อะฮะ
ค่อยเอาเข้า
ดูทุกคนมันน่าทาหน้าตาดีมากเลยนะ
โอ้ น่าทานมากเลยนะครับไข่ต้มหมูหมักปลา
หมูหมักสมุนไพร
ให้แอนหน่อย
กระป๋องนะครับ แล้วก็ย่างอะไรต่างๆ
กินแล้วก็เรามีงานก็ถ่ายขายเลยล่ะแม่
อา อา
กินข้าวเสร็จแล้วมีงานก็ถ่าย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ครับผม
จูเลยนี่จิ๋วเลย
อืม
อ้าวเสือก็มาฝากท้องตัวนี้
อาพี่เสือฝากท้องตรงนี้นะ
เห็นหมูหมักสมุนไพรเก้าอย่างแล้วอยากกิน
ครับอานะครับผม
เดี๋ยวอันเนี้ย
อืม
เอา ไม่ไหวตัว
เดี๋ยวแม่จะไปซ่อนไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเสือจะกินหมด
ดูดูมันจะปั้นเข่าให้เล็กน้อยนะ
เอาไว้กินตอนเที่ยงด้วย
อานะครับ
เสือรู้แล้วว่าทำไมนิกกี้ถึงเอาไป
อืม
เนี่ย
ฝัง
ทำไม
เอาไว้กินตอนเที่ยง
เพราะมันน่ากิน
อืมอ่านี่นะครับลิ้นจี่นะครับ
นะคะนี่
ทุกคน
น่าทานมากเลยนะครับเอฟ
เมื่อกี้นะฮะลุงจิมเอาหมู
ซี
หวานเหรอ
เนี้ยให้พี่นิก
อือฮึ
หวาน
พี่นิกเอาไปฝังไว้นะครับยังไม่
สำหรับแม่
อืม
กินนะฮะ
อือครับ
คงเก็บไว้กินตอนที่แบบ วันพิเศษ
มาแม่แมง
อาครับผม
กินเลยลูก
อะฮะ
กิ
เข้า
อืม ข้าวเยอะเลย
ร้านเขาเป็นยังไงลุงจิมร้าน
ครับผม
นะของลุงจิมก็เยอะ
ร้านที่ขายหมูเนี้ย
เจ้าคิดว่าข่อยสิฮู้ว่ามีคน
อา นะครับ
นึกว่าลุงจิมมีแบบเรียกอะไร
บ่
รู้ว่าขายอยู่ตรงไหนแล้วก็ตามไปซื้อ
เขาห้อยข่อยแล้วข่อยเอามาโลด
มากินเลยข้าวเนี่ย
อืม
กินให้มันเสร็จ
น่า
อืมนะครับ
ยังบ่อยากเอาเลย
น่าทำแบรนด์
ก็ติบ เต็มติบเลยข้าวเต็มติ
อืมอืม
อำนาจเจริญ
บนะเอฟ ซีนะครับ
เออมีเยอะข้าวน่ะ
มีเยอะนะครับ
เออไม่มีไม่มีใครขายเนาะ
อืมมันอร่อยมาก
อืมนะครับ
อะไร
อืม
ไม่มีใครขายเด้อหมู
อร่อยมาก
ในการได้แม่
อ่า
แม่ทำก็ได้ตัว
ทำไม่เป็น มันไม่อร่อย
อมมาแล้วเหรอ
มันต้องรู้ มันต้องมีสูตรว่าใส่อะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่งาใส่งามองเห็นงา
อ๋อ
พี่วันลบบอกกินข้าวแต่เช้าเลยเนาะเออเขากินข้าวได้แต่เช้า
เพราะว่าอยากทำงานแต่เช้าเด้มีอะไรก็
นอกไปแล้ว
กินข้าวกันนะ เอฟ ซี กินข้าวตั้งแต่
พัสดุตอนเช้าเนี่ย
หกโมงนะฮะ
บริษัทไหนรับส่งตอนตอน
สารพัดตื่น แปดโมงครึ่ง
เขาก็มารับบ่ายสองอยู่ดี
เหรอ
ลงมาส่งตอนเช้าเขาก็มาบ่ายสองเหมือนเดิมรถเขาอ่ะ
เขารอบ่ายสองบ่
ได้
เขาก็ไปส่งบ่ายสี่คือเก่า ย่ำมาแรง ลงเจ้าไปเลย
พอพี่โนวัตอะเร็วสุดคือมาตอนบ่ายสองบ่ายสามเนี่ย
ของแอนมีอะไรทำ
คุณเรวดี
มีอะไรทำออเดอร์แล้ว
ขอบพระคุณนะคะ
อันนี้คนดูร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ลืมสร้างรายได้
เอา
เอา
อยากให้แส
คนไปลงกันเลย
เอาทำไมอย่างนั้นน่ะ
เสียเปล่าเลยนะน่ะ
หิวมากน้องเสือคงหิวมากนะคะ
จะยังไม่หิวบ่ลูกมา
ยังเลยครับแต่เช้าอยู่นะ
สดๆนะคะ
เดี๋ยวเก้าโมงมีงานพีอาร์กินให้เสร็จเลยดีกว่านะ
เก้าโมงตอนไหน
เก้าโมงตรงเขาเริ่มเลย
ไม่ใช่เขาจะมีเลี้ยงอะไร
อ้าวเหรอ
เลี้ยงอยู่บ่
มีเลี้ยงด้วยเหรอ
ไม่เลี้ยงมั้ง
เดี๋ยว
โอ้มีมีมี
อะไรเลย
ถ้าเราได้มีเลี้ยงแล้ว มีอะไรอีกอ่ะ
เออเขาให้ลงชื่ออยู่ เพื่อเขาจะได้จัดอาหารมาเป็นเซต
เลี้ยงก็เกือบเที่ยงแล้วแน่
นะฮะ
ได้อยู่ไหน
ก็หิวอยู่
ที่นี่แหละ
เสือ
เดี๋ยวเขากำลังมาแล้ว
อ่าก็กินข้าวนะครับ กินแบบข้าวเช้านะฮะอร่อยอร่อยนะครับเนาะกินหลายๆคนอร่อยมากเลยนะครับ เมนูก็นั่นแหละครับเนาะที่ เอฟ ซี เห็นนะครับเนาะแซ่บๆแซ่บๆนะครับปลากระป๋องนี่ยังอร่อยนะ เอฟ ซี อ่านะครับ
นี่ไง
นมเปรี้ยวมาหาพี่นิกใช่
เฟื่องไม่กินบ่หิวไม่ทันหิวเหรอ
กินเลยแม่
เก้านาฬิกา ว่ามี ใส่ข้อต้องข้ามพอ
อืมมีทองคำสามเส้น
ใครจับอ่ะ พวกเราเนี่ยเหรอ
นี่แหละพวกเรา
ก็มี เอฟ ซี
ให้ เอฟ ซี ด้วยให้ยูทูบเบอร์
ยอดขายลายนั่นแหละ
ว่าใครที่มียอดขายมาก
เออยอดขายมากที่สุดหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์แล้ว
ยอดก็นั่งให้ตาเลื่อมแม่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 
ไม่มีแล้ว
อ้าวก็ก็รู้นะ
ว่ามีประสิทธิภาพ
อืม
ในการจำหน่าย
บ่มีแม่ ผมบ่ได้ ผมบ่ได้เป็นนัก
เอาถ้าไม่มีใครได้สาธุขอให้หนูได้
มาแล้วจ้า
เมื่อก่อนลุงจิม
ยอดขายตั้งแต่เขาก็บอก
เราเอาเราเอาเราเอาแต่แบบ
ขั้นตอน
เราเอาค่าไอ้นั่นก็พอแล้ว
ไม่
ลูกค้าคือพระเจ้า
ลัดขั้นตอน ไม่มีใครบอกว่าได้ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็สาธุเอา
อร่อยอร่อยนะ
เออ
เผื่อฟลุก
ถ้าจกสลากนางใส่ได้
อ่ะจกสลากเหรอถ้าจกสลากอะนะ
ได้
โอ้โหรู้ถ้าถ้าถ้าจับ
บุญค่อยเยอะ
ไม่เคยได้
ถ้าจกสลากว่าแม่
มือไม่เห็น
ผมนี่จับรอยเกลือกับบ่ได้รอยเกลือ
คุณ สาวิทสวัสดีค่ะคุณสาวิทนะคะ
ผมนี่
ถ้ามีร้อยรางวัล
เย็น
เอ้ย
บ่ได้บ่ได้
ถ้ามีร้อยคน รางวัลมีเก้าเก้าลุงจิมคือคนเดียวที่ไม่ได้ใช่ไหม
บ่ได้เลย
ตรวจแล้วบ่ลอตเตอรี่
ที่ทำยอด
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่กระสอบหนึงก็บ่ได้บ่ได้
ใครเป็นผู้โชคดีสร้อยทองคำ
ซื้อศูนย์หนึ่งมันออกหนึ่งศูนย์
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สองตัวน่ะ
เดี๋ยววันหลัง
พี่จำนงพี่พึ่งใจสวัสดีค่ะ
ผมบอกให้พ่อใบอย่างไร
บ่ถูกตรวจมึงบ่ล่ะ
แม่นบ่แม่นคือเลยอำไว้บ่
บ่ของเล็กน้อยนอกจากรางวัลที่หนึ่งที่อับไว้
หัวใจ สีแดงนะคะ หัวใจสีแดง
คุณมิยุกิได้ยี่สิบสองใบหนึ่งศูนย์
พี่คำพาสวัสดีค่ะน้องแอนผู้สดใสและ
จะเก็บอาการอยู่ขนาดนั้นเหรอรางวัลที่หนึ่งอะ
รางวัลที่
กินอย่างอร่อยนะ เอฟ ซี เพิ่มข้าวนะ เอฟ ซี เนาะ
เอาไว้นะ
มาว่าเห็นยัง
นอนท่าอยู่
ไปนะ
พอจะเอาไว้เยอะคน
พ่อฟื้น
นะ
ถ้าหนูถูกรางวัลที่หนึ่งหนูจะเหมารถพ่อฟื้นไปเอาเงินเด้อ
โอ้
ฮะ
มันบ่ห้างบ่อันนั้นกูลองกูลองกูลองแบบว่า
ก็คนใกล้จะอิ่มนะครับ กินข้าวแบบสนุกสนานนะเจนาเนาะ นะครับ
ขวางรถพอดี
ไม่คือคือหนึ่ง
อย่าบอกล่วงหน้า
มั่นใจในตัวพ่อฟื้นว่าพ่อฟื้นเป็นคนดี
ว่าจะไม่
นะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ยามเช้าเนาะ
โอ้ย
ขอบคุณนะครับผม